ลิซ่า blackpink กลับบ้านค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องระดับโลกกันแล้วนะคะสำหรับลิซ่า blackpink ขวัญใจสาวๆวัยรุ่นทั่วทั้งประเทศ ด้วยความที่เธอเองเนี่ยทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมดแล้วค่ะ ใครเองต่างก็หลงรักในความน่ารักของเธอ และที่สำคัญนะคะ เธอคนนี้บ้านเกิดอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละค่ะ โดยเจ้าตัวเองนั้นก็หลายคนนั้นพากันติด แฮชแท็ก ลิซ่า blackpink ทำเอาพุ่งทวิตเตอร์ทั้งสองแฮชแท็กคือ Welcome Home Lili และก็ลิซ่า blackpink ค่ะ แฮชแท็กมีนาแล้วมีลิซ่าด้วยที่ขึ้นติดอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ไทยค่ะแหมแห่ต้อนรับกันอย่างเนืองแน่นแบบนี้สาวลิซ่าเองเธอก็ดีใจไม่ใช่น้อยค่ะ เดินทางกลับมาเมืองไทยในรอบ สาม ปีนะคะเธอเคยเผยว่าคิดถึงเมืองไทยมากๆเลย เมื่อลิซ่ามาถึงสนามบินสุวรรณภูมินั้นแฟนๆหลายคนเห็นว่าเธอแบกของมาเต็มถุงเลยละค่ะ ซึ่งเป็นถุงใบสีขาวใบใหญ่ เมื่อดูแล้วในถุงนั้นคือตุ๊กตามิกกี้เมาส์ที่เธอหอบหิ้วมาจากดิสนีย์แล้วก็ปารีสนั่นเอง แฟนคลับต่างเดาว่าเธอนั้นอาจจะเอามาให้น้องปารีสหลานสาวของเธอนั่นเองละค่ะ น่ารักมากๆเชียวเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ